ทุกวันนี้เวลาในการใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณหมดไปกับอะไรบ้าง คุยโทรศัพท์ แชท เล่นเกม เล่นเฟซ ดูซีรีส์ ส่อง ไอ จี หรือบางคนอาจจะใช้เวลาไปกับการอัปเดตข่าวสาร อ่านอีเมล แต่คุณคงคิดไม่ถึงว่าสมาร์ทโฟนในมือ จะสามารถทำให้คุณเติมเงินค่าโทรศัพท์ ซื้อไอเทมเกม รวมไปถึงบริการอื่นๆ อีกมากมายได้ฟรีๆ หรือแม้กระทั่งเพิ่มยอดเงินออมในบัญชีธนาคารของคุณ ก็เป็นไปได้ด้วยแอปพลิเคชัน Doo ADs Doo ADs แอปพลิเคชันที่ให้คุณสะสมยอดเงินจากการรับชมโฆษณาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Ad Calling รับชมคลิปโฆษณาขณะใช้งานโทรศัพท์ ระหว่างรอสายและก่อนรับสาย โดยที่ไม่รบกวนการโทรของคุณ รับชมคลิปโฆษณาสุดสร้างสรรค์ซึ่งกำลังเป็น Talk of the Town ที่รวบรวมเอาไว้ใน Doo ADs รวมไปถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่มีให้เลือกสะสมยอดเงินได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ โดยยอดเงินสะสมของคุณนั้นไม่ได้เป็นแค่ point หรือสกุลเงินจำลอง เพราะ Doo ADs เป็นแอปแรก แอปเดียวที่ใช้เงินบาทเป็นหน่วยในการนับยอดเงินสะสม ไม่ต้องเสียเวลาคำนวณค่า point มาเป็นยอดเงินจริงให้วุ่นวาย ซึ่งนอกจากจะเอาไปแลกรับสินค้าและบริการต่างๆ ได้ฟรีตามมูลค่าจริงของยอดเงิน คุณยังสามารถโอนเป็นเงินสะสมในบัญชีธนาคารของคุณ เพื่อนำไปใช้จ่ายตามที่คุณต้องการได้อีกด้วย เพิ่มมูลค่าให้กับเวลาของคุณด้วย Doo ADs ทุกเวลามีค่า ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ Play Store และ App Store